ำหวานน้องตาต้าน้องข้าวจากนี่เลยหนูน้อยสยามชนสื่อสร้างสรรค์ตบมือ มาแนะนำหน่อยค่ะไอพี่บาบาร่าฟังหน่อยใครชื่อน้ำหวานตาต้าข้าวคะใครคะ คนไหนอ่า
สวัสดีค่ะ
แนะนำทีละคนเลยค่ะ
หนูเด็กหญิงปุญญาพรเกษมสวัสดิ์น้องน้ำหวานค่ะ
ชื่ออะไรคะ น้องน้ำหวานเนาะ
ค่ะ ต่อไปค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงณัฐประภัสวีทองพิมพ์ตาต้าค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ หนูเด็กหญิงณัฐกิตา มีเอียมข้าวค่ะ
น้องข้าวเนาะและนี่คือเป็นเพื่อนกันมาก่อนไหมคะสามคน
ค่ะ
ก็เพิ่ง
รู้จักที่นี่เหรอคะ
มารู้จักกันที่นี่
ค่ะ
อ๋อ
รู้จักกันที่
ค่ะ
รู้จักกันเอ่อที่สยามชน
นี่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อใครเรียนที่ไหนยังไงบ้างน้องข้าวเรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนใจเพียรวิทยานุสรณ์จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ
นี่มาจากสิงห์บุรีเหรอ
สิงห์บุรีค่ะ
หนูมาจากอ่างทองค่ะ
อ๋อมาจากอ่างทองอ๋อมี
ทอง แต่ว่าเรียนที่สิงห์บุรี
อ๋อมีหลายบ้านเหรอคะ
มีบ้านเดียวค่ะ
อ๋อมีบ้าน <laughs> เดี๋ยวนะมีบ้านเดียว
อ้าวแล้วแล้วอ่างทองมาเรียนสิงห์บุรีนี่ข้ามจังหวัดไปเรียนเหรอคะ
ค่ะ
โอ้โห ไกลไหมคะ
อ๋อเกิดอ่างทอง
ไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวคนถามสับสนนะดา
บ้านหนูอยู่บ้านหนูอยู่อ่างทองแต่หนูไปเรียนที่สิงห์บุรี
อ๋ออยู่อ่างทองไปเรียนสิงห์บุรีจบไหมจบอ่าสุดสวยจ้ายังไง
ค่ะ
เรียนอยู่ที่โรงเรียนพเดิมศึกษาค่ะ ในกรุงเทพค่ะ
ปไหนคะ
อยู่ป .หก แล้วค่ะ
ปหกแล้วเออ
อื ม
หนูสำหรับหนูนะคะ หนูก็อยู่ โรงเรียนวัดอินทารามค่ะ กรุงเทพมหานครค่ะ
วัดอินนี่นะคะเทเวศ
ค่ะ ไม่ค่ะ
วัดอินไหนคะ
ตลาดพลูค่ะ
ตลาดพลูอ๋อค่ะ
ตลาดพลูปไหนแล้วเอ่ย
ม สี่แล้วค่ะ
มสี่แล้วเนาะเออ
มสี่แล้ว โอ้มีหลายหลัก
อ๋อมารู้จักกันที่สยามชน
ใช่
แล้ว
ใช่
ค่ะ
พอเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บได้อะไรบ้างถามก่อนอ่ะคนแรกเลยได้อะไรในสยามชนบ้าง
ที่นี่อ่ะที่นี่ให้อะไรบ้างคะ
ที่นี่ก็รู้สึกว่าจะแบบเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ
อ่ะ
ก็หนูก็ รู้สึกดีใจมากค่ะ ที่ได้มาอยู่ในครอบครัวนี้ค่ะก็คือ
อืมนะ
ทุกคนก็คือ เป็นมิตรกันหมดเลยค่ะ
มาเป็นเพื่อนเลยเนาะ
ทีนี้
ค่ะ
เป็นครอบครัวเดียวกัน
ต้องถามว่า ก่อนที่ก่อนที่จะมาเข้ามาอยู่ที่นี่นะคะ เอ่อร้องเล่นเต้นรำทุกอย่างเป็นมาแล้วหรือเปล่าหรือว่ามาฝึกกันที่นี่หมดเลย
ก็สำหรับหนูก็มีเป็นมาบ้างแล้วค่ะ
พื้นฐานอยู่บ้างแล้ว
มีพื้นฐานบ้างแล้วอ๋อ
อ๋อส่วนน้องข้าวล่ะคะมีพื้นฐานอยู่บ้างไหม
ไม่มีพื้นฐาน
มาได้ที่นี่สุดๆหมดเลย
ค่ะ
อ๋อน้องนะคะ
ค่ะ หนูก็มาที่นี่นะคะ คือได้ฝึกเยอะมากเลย
อืมค่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าแต่ก่อนหนูก็พอได้อยู่นิดนึง
อืมอ่าแล้วแล้วใครชอบอะไรบ้างน้องข้าวชอบอะไรในวงการบันเทิง
หนูชอบการที่หนูได้กล้าแสดงออกมากขึ้นด้วยค่ะ
อ๋อนี่แหละพอ
หนูอยากเป็นอะไรคะอยากเป็นนักแสดงอยากเป็นนักร้องหรืออยากจะเป็นเอ่อเดินแบบอะไรไหมจุดประสงค์ของหนูอยากจะเป็นอะไรคะ
อยากเป็นนักร้องนักแสดงค่ะ
อืม
แล้วตอนนี้ร้องเพลงเป็นไหมคะ
นี่เดี๋ยวน้องก็บอกว่าอย่าถามเยอะได้ไหม
ไม่นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวเพราะว่าตัวเล็กๆเนี่ยอยากจะรู้ว่าถึงว่าแววตามีความมุ่งมั่นน้องร้องเพลงเป็นไหมคะ
หนูหิวข้าวและถามอยู่นั่นแหละ เออ
เป็นค่ะ
โอ
ร้องเพลงแนว้ไหนคะ
ร้องเพลงเป็นนู่น
ร้อง